สาธารณสุขนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ เด็ก ภาวะเสี่ยงที่อายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ ข้อมูลพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามช่วงเดือนมกราถึง สามสิบ กันยายนนะครับมีข้อมูลว่ามีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำนี่หกร้อยเก้าสิบสองคนจากข้อมูลนี้ครับ ทำให้ผม ดูว่าตำบลตะปานเองอ่ะมีพื้นที่ที่ว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับมีแหล่งน้ำมีบ่อน้ำมีสระน้ำอะไรเยอะแยะหมดนะครับก็ทำให้คิดถึงว่าอนาคตของเราถ้าเกิดภาวะอย่างนี้เด็กนักเรียนหรือว่ากลุ่มอายุที่ว่าไม่เกินสิบห้าปีนะครับมีภาวะเสี่ยงก็คุยกับ ทางคณะกรรมการแล้วก็เชิญครู ของ โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนของประถมนะครับมาคุยกันว่าเราจะมีปัญหาเราจะแก้กันยังไงเรามีวิธีการป้องกันยังไง เราน่าจะมีการอบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับเด็กรุ่นรุ่นรุ่นเล็กเนี่ยครับว่าทำยังไงให้เขาได้มีพื้นฐานในการ เรียนรู้ป้องกันวิธีการจมน้ำนะครับ ในการที่จะไปลงเล่นน้ำแล้วก็ช่วยช่วยเหลือ คนที่ตกน้ำอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เลย เป็นโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
จากการวิเคราะห์ปัญหานะคะเราก็พบว่าเหมือนอย่างกับที่ท่านนายกนำเรียนว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีแหล่งน้ำสาธารณะทุกหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นแหล่งน้ำใหญ่ๆซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยกลุ่มนักเรียนหรือว่ากลุ่มเด็กนะคะที่มีอยู่ในช่วงอายุที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเลยก็คือช่วง สิบถึงสิบห้า ปีก็ได้ลงไปเล่นน้ำแหล่งน้ำธรรมชาตินอกจากมติที่ประชุมในการจัดทำแผนเนี่ยเราก็ร่วมกันปรึกษาหารือแล้วก็จึงได้ดำเนินการโครงการนี้ขึ้นมาทางโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินการจัดเขียนโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเข้ามายังกองทุนซึ่งโครงการนี้เนี่ยพอได้รับการสนับสนุนงบประมาณไปแล้วเนี่ยจะจัดแบ่งกิจกรรมออกเป็นสองกิจกรรมหลักกิจกรรมแรกก็จะเป็นอบรมให้ความรู้ในกลุ่มเป้าหมายก็คือจะเป็นให้ความรู้เกี่ยวกับการทักษะในเรื่องของการเอาชีวิตรอดหรือเอาตัวรอดถ้ามีลักษณะการจมน้ำเกิดขึ้นแล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหากว่าเพื่อนหรือว่าผู้ที่เล่นน้ำมีการจมน้ำแล้วก็นำเขาขึ้นมาได้เนี่ยเรามีการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่อบรมให้ความรู้ไปแล้วเนี่ยก็จะเน้นทักษะในเรื่องของการเอาตัวรอด แล้วก็ทักษะในการช่วยเหลือตามหลักการของการตะโกน โยน ยื่นนะคะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่หรืออุปกรณ์ตามธรรมชาตินะคะแล้วก็ทักษะการลอยตัวก็เป็นการฝึกทักษะให้กับเด็กเพื่อ การป้องกันแล้วก็การนำทักษะนี้ไปใช้ถ้าหากว่าเขาเจอเจอเรื่องการจมน้ำเกิดขึ้นกับตัวเขาเองค่ะทางผู้ปกครองมีความประทับใจแล้วก็ชื่นชอบกับกิจกรรมโครงการเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาบอกว่า ทางบุตรของเขาหรือลูกหลานเขาเนี่ยที่ได้มีการลงเล่นน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยหลังจากที่ได้เข้าร่วมอบรมแล้วก็ได้รับความรู้ในโครงการเนี่ยก็สามารถนำทักษะนี้ค่ะไปใช้ได้จริงถ้าเกิดลูกเขามีการจมน้ำหรือพลาดพลั้งหรือเจอผู้จมน้ำเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นว่าลูกเขาสามารถนำทักษะนี้ไปใช้ได้จริงนะคะ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน Long Term Care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับอของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่าสามกองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ